สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เขามารับชมเนาะค่ะ สวัสดีเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าค่ะ ข้างนอกอากาศลมลมพี่น้อง หนาวเย็น แต่ละมื้อมื้ออื่นก็สิวันคริสต์มาสแล้วเนาะค่ะ คริสต์มาสยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าให้เลยอาเป็นของเงินฝรั่ง แต่ว่ามื้อนี้เขาสิเฮ็ดแนวกินไทยเขานี่ล่ะ มื้อคริสต์มาสก็จั่งค่อยไปกินกับครอบครัวทางญาติผัวเนาะค่ะ สิมีมื้ออื่นกับวันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าวันจันทร์นี่ข่อยสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวอาหารไทยสู่อั่นญาติพี่น้องทางผัวกิน เพราะว่ากินอาหารโดนๆปีหนึ่งพ้อกันเทื่อนะคะ อยู่ในเมืองเดียวกันก็บ่ได้พ้อกันเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าวันจันทร์นี่สิไปเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะค่ะอาหารไทยเฮาน่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้เมนูหยังกินมาเบิ่งกันก่อนเลยค่ะ โอ้ยกระทะกระตั้งไว้แล้วค่ะ เมนูมื้อนี้เฮาว่าเฮาสิผัดเนื้อ เนื้อเอาออกจากช่องแข็งนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เนื้อหั่นแล้วเนาะค่ะ เนื้อสันเนื้อหยังก็ว่ากันไปค่ะ เนื้อก็ใบมะกรูดหั่นเรียบร้อยค่ะ อันนี้หน่อไม้ส้มค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูผัดเนื้อหน่อไม้ดองค่ะ อันนี้ต้นหอมใบตะไคร้ทีหลังเนาะค่ะ กระทะเฮาตั้งไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวสิมาตำพริกก่อนเนาะค่ะเนาะ ตำพริกกระเทียม พริกกระเทียมตำเดี๋ยวจังค่อยไปใส่ผัดใส่กระทะค่ะ กระทะเฮาร้อนแล้วเฮาใส่น้ำมันลงไปค่ะพี่น้อง น้ำมันนิดหน่อยค่ะ น้ำมันนิดหน่อยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่เฮ็ดซุมื้อล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ต่างประเทศสิฮู้เนาะค่ะคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินบ่คือประเทศไทยเด้อพี่น้องคันอยู่ประเทศไทยนี่ออกไปไสก็บ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้เพราะว่ามีร้านขายตามข้างทางตามตลาดนัดตลาดเลิศอยากกินหยังก็ออกไปกินเด็กๆก็มีขายเนาะค่ะ แต่อยู่นี่อยากกินอะไรเราก็ต้องผัดกินเองทำกินเอง ต่างประเทศเขามีร้านขายมื้อนี้ร้านค้าร้านนั้นขายของก็เปิดฮอดแค่บ่ายโมงค่ะบ่ายโมงถึงหกโมงแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเอ่อช่วงคริสต์มาสค่ะ ช่วงคริสต์มาสหยุดเริ่มมื้อมื้ออื่นมื้อนี้เขาก็เปิดแค่ครึ่งมื้อร้านขายของนะคะปิดเบิดแต่ว่าผู้เราหยุดไปฮอดวันจันทร์พู้นล่ะค่ะร้านขายของปิดนะหยุดไปฮอดวันจันทร์เพราะว่าเขาฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องใส่พริกลงไปค่ะต่างประเทศนี่คันอยู่ช่วงคริสต์มาสนี่ได้หยุดสองสามมื้อพุ่นเด้ค่ะเขาจะหยุดฉลองคริสต์มาสแล้วค่ะ ตามประเพณีฝรั่งร้านขายของขายหยังก็บ่เปิดเด้เขาต้องซื้อของไว้เนาะซื้อของตุนไว้ในตู้เย็นสิแหมเขาหยุดสองมื้อสามมื้อพุ่นผัดพริกกับกระเทียมให้เข้ากันก่อนค่ะ <coughs> ใส่เนื้อลงไปค่ะกับใบมะกรูด ไคอยู่พี่น้องมื้อนี้เห็นบ่ลมเมื่อวานนี่ลมทั้งลมทั้งหนาว มื้อนี้นี่ บ่ลมปานใดไคอยู่ ผัดเนื้อให้สุกก่อนเนาะค่ะจั่งค่อยปรุงเครื่อง ผัดเนื้อสุกแล้วใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนี่แหละค่ะ เขาล้างน้ำเลยเนาะค่ะล้างน้ำเปล่าน้ำหนึ่งเนาะค่ะก้อนแกะถุงออก แกะถุงออกเราไปล้างน้ำเปล่าน้ำหนึ่งค่ะ ย่านมันส้มคักเนาะ เมนูนี้กินยามใดก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง ผัดเนื้อใส่หน่อไม้ส้ม ปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ขาดไม่ได้รสดีค่ะผงปรุงรส ผงชูรส ช้อนชา ตาลทรายนิดหน่อยค่ะ <coughs> โอ้ยสมัครผมที่ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียว เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะเครื่องปรุงอาหารไทย แต่อันนี้สิใส่น้ำปลาเด้อค่ะสูตร ใส่น้ำปลานะคะพี่น้องจั่งแซ่บค่ะ ร้านค้าร้านขายของหยุดสองมื้อพู้นละ มื้ออื่นแล้วก็วันจันทร์เนาะค่ะ มื้อนี้เขาก็ให้เปิดเครื่องมื้อเขาก็ซื้อของมาตุนไว้ ไปซื้อของไว้แต่มื้อวานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนมันหลายเนาะค่ะหยุดสามมื้อ เขาหยุดฉลองซื้อของอยู่ของกินเลี้ยงกับครอบครัวแต่ละครอบครัวเนาะค่ะ เขามีหยังในตู้เย็นช่องอัดแข็งเขาก็เอาออกมา ประกอบอาหาร อืม เนื้อผัดหน่อไม้ดองกินเมื่อไหร่ก็อร่อย กับข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ว่ากันไปค่ะแซ่บ รอซิมรสค่ะ นี่มาซิมรสกันเลยค่ะ ชิมรสดูว่าได้ที่หรือยังนะคะ ซิมรสพี่น้อง อืมพอดีแล้ว ต้องเติมอย่างเลยเด้อค่ะ เราก็สิใส่หอมลงไปค่ะ หอมที่เราหั่นไว้นี่แหละค่ะ ถ้าพี่น้องบ่กินเนื้อก็ใส่เป็นหมูเป็นไก่ก็ได้เด้อค่ะแซ่บคือกันค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ ปิดเตาตักราดข้าวคนละจานกินกับข้าวเหนียวก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องหน่อไม้ส้มอันนี้คือหน่อไม้ส้มมันคนจีนเขาเอามาขายนำห้างเอเชียเนาะค่ะนำร้านเอเชียเนาะค่ะ มันสิบ่คือหน่อไม้ส้มสับแบบบ้านเราเด้พี่น้องมันสิเป็นเปียงเป็นเปียงเขาสิฝานเป็นเปียงเป็นเปียงดองซี้เนาะค่ะแต่เราก็มาซอยเอาให้มันตอนน้อยๆน่ะค่ะ เราก็มาซอยเอาเนาะค่ะคันตอนใหญ่เขาฝานเป็นเปียงเป็นเปียงดองเนาะโอ๊ยคันแม่นหน่อไม้ส้มเป็นเส้นบ้านเราแถวอีสานบ้านเราแฮ่งแซ่บคักค่ะ แต่อันนี้อยู่ต่างประเทศมีแบบใดเราก็กินแบบนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บคือกันค่ะหน่อไม้ส้ม คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้ทุกคนที่เข้ามา ติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขกับครอบครัวในวันหยุดคริสต์มาสเด้อค่ะ อยู่ต่างแดน ต่างแดนอยู่ไทยแลนด์หรือว่าอยู่ไสไกลไกลก็ได้ มีความสุขกับครอบครัวในวันหยุดยาวคริสต์มาส ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ